วันนี้ก็จะมาสอนวิธี ลบลายน้ำของแอปตัดต่อกันนะทุกคนอืม เวลาเราตัดต่อเสร็จนะ มันจะมีคำว่าเพิ่มบทส่งท้ายนะทุกคน แล้วมันจะ ขึ้นลายน้ำของแอปนะ แล้วทำให้อืม คลิปของเรานั้นอาจจะเป็นติดต้นฉบับน้อยอืม ถ้ามันมีลายน้ำของแอปเข้าไปนะ มันอาจจะทำให้คลิปของเราติดต้นฉบับน้อยนั่นแหละทุกคนอืมเพราะฉะนั้นเราก็มาดูวิธีลบลายน้ำของแอปนะ ก่อนอื่นเลยก็เข้านี่แหละเข้าแอปอืม เข้าแอปมา มันจะขึ้นมาตรงนี้นะทุกคน มันจะมีคำว่าโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็จะเห็นอยู่ตรงมุมนี้นะทุกคน ตรงมุมนี้ นี่แหละ อืม รูปหกเหลี่ยม จิ้มเข้าไป รูปหกเหลี่ยมนะทุกคน แล้วเราก็จะเห็นคำว่านี้นะครับ เพิ่มบทส่งท้ายนี่นะ เพิ่มบทส่งท้ายนี่ ตัวนี้ผมลบไว้แล้ว อืม ผมลบไว้แล้วนะทุกคน ให้เราจิ้มตรงนี้แหละ จิ้มไป จิ้มเข้าไปนะ เพราะตอนที่มันยังไม่ลบมันจะขึ้นเป็นสีฟ้า อืม สีเขียวหรือสีฟ้านี่แหละทุกคน แต่ตัวนี้ผมลบแล้วผมปิดไว้แล้ว อืม ให้เราจิ้มเข้าไป แล้วมันจะขึ้นคำว่า ละทิ้ง อืม เหมือนกับเพิ่มบทส่งท้ายหรือว่าละทิ้งนั่นแหละ ให้เรากดคำว่า ละทิ้งนะทุกคน กดจิ้มเข้าไปแล้วมันก็จะปิดแบบนี้นั่นแหละทุกคน แล้วมันก็จะทำให้ ลายน้ำไม่ติดมาเวลาเรา ทำคลิปนะทุกคน ก็ลองทำดูกันนะครับ